ครับ หาปลาบ่พ้อ หามันแทนแล้วกันครับมื้อนี้ มันหมดครับ มันหมด หามัน หมายปลาไม่มีขึ้นเลยครับ เลยมาหามันดีกว่า นี่ หัวสวยๆ มันแซง หัวสวยๆ นับหนึ่งอีกแล้วครับ มาดูกันว่าวันนี้จะได้เยอะไหม เดี๋ยวจะขุดอยู่ที่เดียวนะครับ วันนี้ขุดอยู่แค่นี้แหละ ดูว่าจะได้เท่าไหร่ เนี่ยครับ จะเอาอยู่แค่บริเวณนี้นะครับ เอาแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้กี่หัวนะครับวันนี้ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อเลย มาครับ ขุดมันแซงครับ มาแล้ว หัวที่สองมาอีกแล้ว นี่ เห็นไหม นี่ มาอีกแล้ว นี่ หัวสวยๆ ครับ หัวสวยๆ โดนไปหนึ่งแผลครับ ไม่ได้ขุดหลายวัน อ่อนอีกแล้ว โดนอีกหนึ่งแผล แต่ก็ยังสวยอยู่ครับ มันยังไม่ขาดครับ ไปต่อครับ นี่ หัวสวยๆ เลย มันแซง โอเคครับ ไปดูกันต่อครับ สองหัวแล้ว มาอีกแล้วครับ หัวที่สามครับ หัวที่สามตามมาแล้วครับ ว้า ร้อนครับ อบอ้าว เหมือนฝนจะตกครับ ดูครับ หัวที่สาม นี่ หัวที่สาม หัวเล็กนิดนึงครับ หัวสามเล็กลงมาหน่อย แต่ก็สวยครับ ไซส์กำลังกินครับ โอเคครับ ไปต่อเลยครับผม หัวที่สามผ่านไป หลุมเดียวครับ หัวที่สี่มาแล้วครับ หัวที่สี่ครับ นี่ สวยๆ สวยๆ โอ้ หมานคักครับมื้อนี้ หม่องเดียวเลย จุดเดียวครับ จุดเดียว นี่ สี่หัวแล้ว หัวสวยๆ โอ้ หมานหมาน ไปไปไปกันต่อเลย เจออีกแล้วครับ เจออีกแล้ว อันนี้หัวที่ห้าแล้วนะครับ นี่ หัวที่ห้าแล้ว นี่ ตัวนี้อยู่ติดกับรากไม้ครับ หัวเลยไม่สวยเท่าไหร่ บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวครับ หัวที่ห้า ไม่เป็นไรครับ ถือว่าโอเค ไปต่อครับผม พ้ออีกแล้ว พ้ออีกแล้ว โอ้ย สับขาดซ้ำ สับขาดเลย นี่เห็นบ่ หัวมันงามโพดครับ สับมันเลย หัวมันสวยเกินไป หัวมันสวยเกินไป หัวมันใหญ่เกินไป เบิ่ง โอ้ สับเลย หัวมันงามโพด <laughs> โอเคครับ โอ้ย ผลงานวันนี้ครับ ผลงาน ผลงาน พอได้ต้มอยู่ครับ หัวสวยๆ ครับ มันแซงหัวสวยๆ ได้ต้มอยู่ครับ นี่ อยากกินก็ไปขุด อยากกินก็ไปขุด งานครับ ได้อยู่ครับ ไป เดี๋ยวไปหาต้มกันต่อห้องทีนี้